สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ขณะนี้ผมอยู่ที่หาดนางรำ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ พาทุกท่านมาดูชายหาดครับยามเช้าวันนี้ บรรยากาศดีครับ อันนั้นสะพาน ที่ยื่นไปใน ทะเล พาทุกท่านมาชมชายหาดครับ ชายหาดสวยๆ ตอนนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวยังไม่มีคนครับแต่ อันนี้ต้นสน เตยทะเล โอ้บรรยากาศดีครับ มีร้านขายอาหาร มีร้านขายของฝากครับของที่ระลึก ฟังเสียงคลื่น เกาะ อยู่ ในทะเล เขามีทุ่น บอกไว้นะครับว่าเขตตรงนั้นเป็น เขตที่ เลอะน้ำลึก ลงไม่ได้มีทุ่น ลอยไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน ได้ระมัดระวังกันครับ ผมก็พาทุกท่านมาดูชายหาดนางรำ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ